BoomSteiger
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง BoomSteiger กับผมบูมนั่นเองนะครับ เราก็จะมาเจอกันทุกสัปดาห์เนาะ ถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรนะ ก็จะมีลงไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์นะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ใครยังไม่ติดตามเนาะ รอบนี้ก็จะมาพูดถึง Ichiban kuji นะครับ จริงๆ Ichiban kuji ของนารูโตะรอบนี้ผมเคย preview ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้ รอบที่แล้วอ่ะมันเปิดภาพมาแค่สี่ภาพก็คือฟิกเกอร์นารูโตะซาสึเกะกาละและก็อิทาจินะครับเขาจะมีติดค้างก็คือรางวัลเล็กๆแล้วก็มี last one ครับรอบนี้ก็จะมีประเด็นที่อยากจะมาพูดถึงนิดนึงนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดถึงรางวัล last one เป็นเหตุผลที่ผมทำคลิปนี้จริงๆอยากทำมาหลายวันแล้วแต่ว่าติดนู่นติดนี่ไม่ได้มาถ่ายสักทีนะครับเออก็เดี๋ยวขอ recap ก่อนนะครับรางวัล A นารูโตะนะครับเป็นเวอร์ชั่นเอ่อน่าจะช่วงสงครามโลกนินจาแหละนะครับชุดยับเยินขนาดนี้นะครับ รางวัล B เป็นซาสึเกะนะครับสูงยี่สิบสี่เซนติเมตรทั้งหมดนะครับที่เป็น A B C นะครับรางวัล C เป็นกาละคาเซคังเงะนั่นเองนะครับก็เอ่อกาละเนี่ยน่าจะเป็นตัวแรกเลยที่ทำชุดแบบช่วงสงครามโลกแบบนี้นะครับสงครามโลกนินจาเนาะ แล้วก็รางวัล D เป็นอิทาจินะครับอิทาจิสูงยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับแตกต่างกับ A B C นะครับ แล้วก็รางวัล E อันนี้ไม่ได้ไม่ได้มีภาพให้ดูไปนะรอบที่แล้วนะครับรางวัล E ก็จะมีหกแบบให้สะสมนะครับเป็นแก้วน้ำนะครับมีทั้งสีทองและสีเงินนะครับก็จะมีนารูโตะซาสึเกะอิทาจิกาละและคาคาชิคาคาชิมีน้องปักคุงอยู่ ที่ไหล่ขวาด้วยนะครับแล้วก็จะมีคุรามะสูงสิบสองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็รางวัล F เป็นสแตมป์ยานะครับมีนารูโตะซาสึเกะอิทาจิแล้วก็ยันอันนี้น่าจะยันระเบิดหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีลายเมฆของแสงอุษานะครับแล้วก็มีรูปอาจีสวรรค์ละทงที่คาคาชิชอบอ่านนะครับ แล้วก็รางวัล G เป็นโปสเตอร์ clear น่าจะเป็นโปสเตอร์ใสก็มีทั้งหมดสิบแบบนะครับขนาด เอ สาม นะครับ ก็เป็น line up ที่ผมว่าน่าเก็บนะครับสำหรับลาย Ichiban kuji ก็จะออกมามันจะมีหลายเรื่องนะจะมีไยบะมีดราก้อนบอล มีนารูโตะนี่แหละครับนารูโตะน่าจะเพิ่งเคยทำนะในรอบที่แล้วก็อยู่ในไอ ซาสึเกะที่ผมเคยรีวิวไปแกะกล่องรีวิวไปที่เคยจับที่เอ่อที่ไทยแล้วได้ก็ ประมาณนั้นเลยนะครับจริงๆมันลักษณะคล้ายๆกันกับพวกแกนดิสต้านะที่ผมเคยพูดถึงไปในอของยายบะนะครับแล้วก็มีของนารูโตะที่เคยแกะไปนารูโตะตัวเด็กเนาะ มาพูดถึงกันดีกว่านะครับเป็นรางวัล last one นะครับเป็นฮาตาเกะคาคาชิเวอร์ชันถอดหน้ากากนะครับเพื่อนๆ เอ่อ first look ก็คือผมดูปุ๊บ รู้สึกแบบอืม แปลกๆเหมือนกันเนาะก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะไม่ค่อยสวยอะผมว่าหน้ามันแปลกๆมันไม่เหมือนคาคาชิผมเชื่อเลยนะว่าคนที่ไม่รู้จักไม่เคยดูแล้วก็ถ้าไม่เห็นหนังสือไม่มีทางรู้แน่นอนว่าคนนี้คือคาคาชินะครับเออสำหรับผมอะผมว่ามันไม่สวยอะยังไม่ค่อยสวยเดี๋ยวผมจะเปิดมังงะเล่มนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับที่ผมเคย รีวิวไปเนาะใน TikTok ในอะไรนะครับเป็นมังงะที่อาจารย์มาซาชิผู้แต่งนารูโตะเป็นคนวาดเองเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดู อันนี้คือคาคาชิที่ถอดหน้ากากในเวอร์ชันของมังงะนะครับเพื่อนๆดูแล้วก็ลองเทียบกันดูผมสำหรับผมนะผมว่าไม่ได้เลยนะครับยิ่งมาเห็นมังงะนี่คือแบบโอ้โหไม่ได้เลยเหมือนไหมก็มีความคล้ายคลึงนะครับว่ามันคือคาคาชิแต่สำหรับผมคาคาชิเวอร์ชันที่เป็น พี วี ซี นี่คือไม่ไม่ผ่านนะไม่สวยเลยนะครับต้อง พูดตรงๆเนาะแล้วก็มีถือเอ่อหนังสืออาจือสวรรค์ละทมด้วยนะครับที่นารูโตะเป็นคนซื้อให้นะครับ แล้วก็เป็นแบบท่านิ่งๆตามสไตล์ของอาจารย์คาคาชิเนาะก็ยืนเท้าเอวข้างหนึ่งถือหนังสือข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องพูดถึงนะครับว่าสำหรับคาคาชิเวอร์ชันนี้ไม่เคยทำมาก่อนเลยไม่ว่าจะเป็นงาน พี วี ซี งานเรซิน custom งานเรซิน ลิขสิทธิ์ต่างๆไม่เคยทำคาคาชิเวอร์ชันนี้ต้องชื่นชมที่เขากล้าทำมากๆนะครับแต่ทำออกมาแล้ว สำหรับผมยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะคนอื่นเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยดีแล้วก็เท้าความย้อนกลับไปเป็นเวอร์ชัน Last one ใน Ichiban kuji รอบที่แล้วของรอบนั้นก็จะเป็นมินาโตะมินาโตะอันนั้นก็ไม่สวยสำหรับผมมินาโตะอันนั้นก็ไม่สวยนะครับแต่ว่าราคาก็สูงอยู่ดีถ้าไม่สวยอย่างนั้นและราคายังสูงก็คาคาชิตัวนี้ก็อาจจะแพงเหมือนกันเนาะตัวนั้นราคาที่ไทยที่ผมเห็น น่าจะเคยขึ้นไปถึง ห้าพัน กว่าบาทเลยนะถือว่าราคาสูงเหมือนกันเนาะ แล้วก็ทรงๆตอนนี้เดี๋ยวอัปเดตราคาให้ฟังนะครับเท่าที่ผมส่องตลาดดูนะครับก็เป็นนารูโตะนารูโตะที่เป็นเอ่อเวอร์ชันร่างเซียนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะก็เวอร์ชันนั้นก็คือราคา อยู่ที่ peak ๆก็ ห้าพัน เหมือนกันเนาะแต่ว่าช่วงที่ลงลงมาหน่อยก็ทรงๆอยู่ที่ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย ราคาไม่ลงไปกว่านี้นะเท่าที่สังเกตดูนะครับแล้วก็ พอเป็นซาสึเกะเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชันเนตก็จะราคาต่างกันที่หลักร้อยที่ผมเห็นก็ สองพัน กว่าบาทนะ สองพันห้าร้อย ไม่เกิน สามพัน แน่นอนนะสำหรับไอ้ซาสึเกะนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นอะไรนะคาคาชิราคาถูกกว่าซาสึเกะนิดนิดหน่อยๆนะครับน่าจะแบบมือสองก็แบบพันปลายๆยังมีเลยนะครับอืมแล้วก็ ส่วนมินาโตะเห็นแวบๆอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือเคยขึ้นไปถึงแบบ ห้าพัน เลยนะครับส่วนตัวคิดว่าคาคาชิตัวนี้ผมไม่โดนนะคิดว่าราคาน่าจะสูงได้แหละเพราะว่ามันไม่เคยทำมาก่อนนะคนที่แบบชอบคาคาชิก็คงเก็บแหละแต่ส่วนตัวผมขอผ่านนะครับสำหรับคาคาชินะครับ อืมก็ประมาณนี้ครับ จะมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีพวก Ichiban kuji ของ Naruto เก้าสิบเก้า นะครับ ที่เป็นเอ่อเปิดโหวตนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้มีภาพเพิ่มเติมอะไรมาให้ ก็จะมีแค่เป็นรูปที่อาจารย์วาดขึ้นมาใหม่นะครับ ยี่สิบ ลำดับบวกคุรมะเนาะผมเคยพูดถึงลำดับไปแล้วนะก็ใครยังไม่ดูก็ไป นั่งย้อนดูได้นะครับ ฟังกันไปเพลินๆแล้วกันเนาะส่วนตัวผมคิดว่าภาพอันนี้น่าจะอยู่ในเอ่อเป็นภาพรางวัลใหญ่ เป็นภาพ canvas ที่เหมือนอยู่ใน One Piece Film Red หรือเปล่านะแต่ต้องรอติดตามกันเนาะเดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอาจจะมา preview หรืออาจจะมาอัปเดตในแฟนเพจ BoomSteiger นะใครยังไม่กดไลค์ไปกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอ recap เรื่องราคาเรื่องวันเปิดให้สุ่มให้อะไรอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคยดูคลิปผมเนาะคลิป preview นะครับ ก็ราคาสุ่มละ เจ็ดร้อยแปดสิบ เยนนะครับ น่าจะมีบวก VAT อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ไม่เกิน สองร้อย บาทนะครับ น่าจะร้อยปลายๆได้นะครับ เพราะว่า rate ญี่ปุ่นค่อนข้าง ลงเยอะเหมือนกันเนาะ ก็จะเปิดขายในวันแรกวันเสาร์ที่ สิบสอง เดือน แปด นะครับ ก็คือน่าจะเดือนสิงหาเนาะ ไปจนถึงเดือน สิบเอ็ด เลยนะครับ เขาบอกว่าจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับ ก็จะมี Lawson มี bookstore อะไรพวกนี้ต่างๆ นานา แล้วก็ Ichiban kuji ออนไลน์ด้วยนะครับ ผมไม่เคยเล่นนะว่าเขาส่งมาที่ไทยหรือเปล่าสำหรับ Ichiban kuji ออนไลน์นะครับ เออสำหรับ Ichiban kuji รอบนี้เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างคาคาชิ last one นี้โดนกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมก็คงถ้าเป็นเลือกได้ตัวหนึ่งก็คงนารูโตะนะครับ ลองมาพวกอิเดจิกาละเออก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share และอย่าลืมกดติดตามกันนะครับ จะได้มีคลิป preview คลิปมาพูดคุยคลิปแกะของสะสมให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ